พรให้แก่มนุษย์ที่ได้นำเมล็ดรุทรักษะไปประดับหรือสวมใส่ด้วยความเคารพรักและสวดบูชาอยู่เป็นนิจ คุณสมบัติของเม็ดรุทรักษะหรือน้ำตาพระศิวะถือเป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์เป็นเครื่องรางมหานิยมที่เข้มขลังขจัดปัดเป่าสิ่งอัปมงคลให้ออกไปจากชีวิตเรียกสิ่งมหามงคลให้เข้ามาสู่ชีวิตนำไปร้อยใส่สร้อยคอหรือสร้อยข้อมือหรือใส่สร้อยประคำสวดมนต์สวมใส่เมล็ดน้ำตาพระศิวะกันได้ทุกเพศทุกวัย พระยมราชได้มีบัญชาต่อบริวารทูตของพระองค์ว่า มนุษย์ผู้ใดที่สวมใส่เมล็ดรุทรักษะแม้เพียงเมล็ดเดียวไว้บนศีรษะแล้วมีการเขียนตรีปุณธรไว้บนหน้าผากและมีการท่องสวดมนต์ห้าพยางค์แล้วจะต้องทำความเคารพต่อเขาทันทีเขาเหล่านี้เป็นบริวารแห่งพระศิวะเทพไม่จับกุมหรือทรมานแต่อย่างใดตราบนานเท่านานที่สวมใส่เมล็ดรุทรักษะมนุษย์ผู้นั้นจะมีจิตวิญญาณบริสุทธิ์เป็นที่โปรดปรานแห่งเทพเจ้าทั้งห้าพระองค์และเป็นที่ชอบพอรักใคร่ของเทพทั้งมวลด้วย บุคคลใดที่สวมใส่เมล็ดรุทรักษะจะเป็นที่เมตตาของพระศิวะเทพชีวิตจะบังเกิดความผาสุกร่ำรวยเป็นอิสระจากบาปทั้งปวง และคนผู้ได้สวดมนต์ห้าพยางค์ด้วยแล้วนับว่าได้ปฏิบัติอย่างเสร็จสมบูรณ์แห่งโยคะและนับว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ผู้หนึ่ง แต่วันนี้ข่าวดีสำหรับญาติธรรมแฟนคลับของรายการ Tarot on TV ของดร.ไมล์สามารถติดต่อขอบูชาเป็นเจ้าของเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จนี้ได้แล้ว เมล็ดน้ำตาพระศิวะของแท้จากประเทศอินเดียอาจารย์ดร.ไมล์ท่านได้นำน้ำตาพระศิวะจากประเทศอินเดีย ไปประกอบพิธีกรรมในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ริมฝั่งแม่น้ำคงคาที่เมืองฤาษีเกตประเทศอินเดียและพร้อมนำกลับมาให้กับญาติธรรมแฟนๆรายการได้เช่าบูชากันแล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบูชาเพียงเมล็ดละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นราคานี้รวมค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศแล้วของแท้จะต้องมีสติกเกอร์ทองคำ Certification จากดร.ไมล์เท่านั้นสนใจบูชาเป็นเจ้าของเมล็ดน้ำตาพระศิวะโทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 แปด สาม สาม
एकानन चतुरानन पंचानन राजे। हंसासन गरुडासन वृषवाहन।
ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। तत्पुरुषाय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ति प्रचोदयात्। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ति प्रचोदयात्।
ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा।
सिंदूर लाल चढ़ायो अच्छा गजमुख को, चोंदिल लाल विराजे सुत गौरी हर को। हाथ लिए गुड़ लड्डू साई सुरवर को, महिमा कहे न जाए लागत हूँ पद को। जय देव जय देव।
โอมนมัชชิวะนมัสกะ สวัสดีนะครับบรรดาญาติธรรมที่ติดตามรับชมรายการ As Seen on Tarot ที วี เป็นประจำนะครับทางหน้าจอทีวีผ่านดาวเทียมในระบบ เค ยู Band เราทักทายกันกับรายการที่นำเสนอเรื่องราวของศาสตร์แห่งการพยากรณ์บำบัดสัมผัสญาณจิตหนึ่งเดียวของประเทศไทย ราชายิปซีบำบัด ดรไมล์ตัวจริงเสียงจริง เราพูดถึงเรื่องราวของศิลปะศาสตร์และศิลปะของการใช้ไพ่ยิปซี นะครับเป็น Tarot Therapy เป็นการใช้เรื่องราวของไพ่ยิปซีสัมผัสญาณจิต สดๆผ่านทางหน้าจอ TV นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เจ็ดวันเจ็ดคืนที่หน้าปัด TV บางท่านนั้นดูรายการของดร.มามาประมาณ สองสาม เดือนแล้ว ได้สิ่งดีๆจากรายการนี้ไม่มากก็น้อย ทุกเช้าของวันใหม่เราได้ความคิดดีๆความคิดดีๆนั่นเองก็จะเริ่มสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆให้กับชีวิตของเรา บางท่านนั้นดูรายการมาแล้วบอกตัวเองว่าเราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่ไม่ค่อยสู้ดีของตัวเองได้ก็มีความรู้สึกภูมิใจ บางท่านเลิกบุหรี่ได้จากรายการนี้บางท่าน เลิกพฤติกรรมก้าวร้าว เลิกพฤติกรรมที่จะมองโลกในแง่ร้าย เริ่มที่จะเปิดใจกว้างขึ้น เริ่มที่จะเข้าใจความรู้สึกตัวเองมากยิ่งขึ้น บางคนขี้หงุดหงิดทำอะไรนิดอะไรหน่อยรู้สึกหงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายเดี๋ยวนี้สุขุมขึ้นเยือกเย็นขึ้นเพราะว่าเริ่มสวดมนต์นั่นเอง นี่คืออานิสงส์หรือปาฏิหาริย์จากการสวดมนต์ทำให้ชีวิตของเราเราท่านๆบางครั้งเจอ ประสบการณ์ดีๆจากการสวดมนต์มาก็เยอะ มีนักศึกษาท่านหนึ่งนะครับเมื่อ ก่อนเข้ารายการนะครับในช่วงประมาณสี่ทุ่ม ได้โทรเข้ามาที่สายด่วนดร.มายคลายทุกข์ พูดถึงเรื่องราวของการ สวดมนต์เป็นประจำเมื่อก่อนนี้ไม่เคยคิดว่าจะสวดมนต์เลย ที่บ้านนะครับคุณแม่ ซื้อหนังสือสวดมนต์ให้เล่มหนาขนาดนี้ นะครับก็ ไม่ยอมเปิดอ่านสักครั้งหนึ่ง พอได้รับแจกซีดีธรรมะจากดร.มายเป็นหน้าปกเป็นรูปดร.มาย นะครับแล้วก็เป็นรูปของสมเด็จโตพรหมรังสี เป็นสุดยอดคาถามหามงคลที่คนไทยสวดมากที่สุดนั่นก็คือชินบัญชร เขาคนนี้ได้เปิดฟัง วี ซี ดี นะครับก่อนนอน เวลาว่างๆก็เปิดฟังฟังแล้วรู้สึกว่ามัน เกิดคล้อยตาม แล้วก็เริ่มหัดที่จะสวด คือดูหน้าจอไปเห็นตัวหนังสือ ก็อ่านตามไปตอนแรกๆก็ นะครับไม่ได้ให้ความสนใจอะไรก็สวดตามไปเหมือนร้องเพลงตามไปนั่นเอง สวดไปสวดมามีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมความจำเรารู้สึกมันเริ่มดีขึ้น เมื่อก่อนอ่านหนังสือแล้วไปเข้าห้องสอบ ตกใจตัวเองเหมือนกันไม่รู้จะเขียนอะไร ไม่รู้คำถามที่เขาถามเวลาเราอ่านมาทำไมไม่จำก็ไม่รู้ แต่พอเริ่มสวดมนต์รู้สึกพฤติกรรมเริ่มเปลี่ยนเอ๊ะทำไมเราจำได้ทำไมเราหาคำตอบมาตอบข้อสอบของอาจารย์ได้ ระยะที่เห็นเด่นชัดที่สุดคือเมื่อก่อนนี้ฉุนเฉียวง่าย คุณพ่อพูดไม่กี่คำก็ทะเลาะกับพ่อแล้วเดี๋ยวนี้มีความรู้สึกว่า ทำไมมีความอดทนฟังพ่อได้ยาวๆมากขึ้น และมีความรู้สึกว่าใจเย็นพอฟังพ่อพูดจบแล้วค่อยๆมาชี้แจงพ่อกลับ ทำให้คุณพ่อคุณแม่เกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะลูกเราเปลี่ยนแปลงไป มีแฟนหรือเปล่าหรือเป็นผู้ใหญ่ขึ้นหรือเปล่า นะครับเมื่อได้พูดคุยสนทนากันก็รู้ว่าอ๋อคุณลูกนั้นสวดมนต์เป็นประจำโดยเฉพาะทุกวันพฤหัสบดี นะครับกับรายการ As Seen on Tarot ที วี ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องวิเชียรมากๆเลยทีเดียวนะครับเป็นนักศึกษาปีสองขึ้นปีสามแล้วนะครับจากรั้วมหาวิทยาลัยกรุงเทพดูรายการนี้แทบจะทุกคืนเพราะว่าบางทีอ่านหนังสือหรือทำโปรเจกต์ดึกๆนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่แจ้งเกี่ยวกับเรื่องของการสวดมนต์มา เรื่องของน้องวิเชียรก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวอย่าง นะครับความเป็นจริงที่หลายคนประสบพบเห็นมา โทรเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้